สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคลิปใหม่เราจะมาแกะกล่องหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ หรือว่า Air Fryer กันนะคะ มาดูไปพร้อมๆกันค่ะ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูแรกนะคะ ประเดิมหม้อใหม่ไปด้วยกันนะคะ มาดูกันจ้า เดี๋ยวจะบอกว่ามันหนักมากเลยนะคะ เครื่องที่เราซื้อวันนี้นะคะ เป็นของยี่ห้อ Philips นะคะ Air Fryer XXL นะคะ เป็นรุ่นพรีเมียมนะคะ สีตรงนี้เป็นสี rose gold นะคะ เขาบอกว่ารุ่นนี้มันจะมีเซ็นเซอร์อัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เจ้าเครื่องนี้นะคะ ซื้อมาวันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า โครนนะคะ ก็จะประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าค่ะ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเราจะมารีวิวแล้วก็ลองทำอาหารจากหม้อทอดไร้น้ำมันไปด้วยกันนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นคู่มือนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตะแกรงที่รองตรงหม้อนะคะ นี่พอแกะออกมาแล้วนะคะ สีสวยมากทุกคนตรงนี้เป็นสีโรสโกค่ะ แล้วก็ตรงนี้ อ๋อ ถึงว่าดึงไม่ออกลืมแกะสติกเกอร์ นี่พอเราสไลด์ออกนะคะก็จะมีไม่มีอะไรก็มีกระดาษแค่บอกวิธีการที่ เปิดปิดนะคะ ดึงดึงฐานตัวนี้ดึงตัวหม้อออกมาอย่างถูกวิธีนะคะ แล้วก็ยกตัวตัวตะแกรงมันออกนะคะ อันนี้นะคะก็จะมีที่แถมมาให้ด้วย สรุปนะคะ ก็จะมีตัวหม้อมีคู่มือแล้วก็มีตัวนี้ที่อยู่ข้างในแล้วก็ตะแกรงนะคะ คือมากับกล่องนะคะ มีแค่นี้นะคะ ส่วนอุปกรณ์เสริมอย่างเช่นพวกทำพิซซ่า พวกปิ้งย่างนะคะ แล้วก็ทำเค้กนะคะ สามารถทำเค้กได้ด้วยนะคะ ต้องเป็นอุปกรณ์เสริมนะคะ ต้องเสียตังค์ซื้อเพิ่มเองต่างหาก แล้วก็ราคานี้ไปเช็คมาแล้วนะคะ ไม่ถูกเลย แพงประมาณชุดหนึ่งอย่างเช่น ชุดทำเค้กนะคะ ก็ประมาณ น่าจะประมาณ สองพัน กว่าบาทได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่อันนี้กันนะคะ ไม่รู้ว่าใส่ยังไงเหมือนกัน ค่ะ ตรงตัวตะแกรงนะคะ จะมีเป็นไอ้นี่ยื่นออกมานะคะ มีอันเดียว แล้วก็ตรงข้างในนี้นะคะ จะมีเป็นรูนะคะ ก็ใส่เข้าไปให้ถูกต้อง แค่แหย่เข้าไปให้ตรงรูนะคะแค่นี้เองไม่มีอะไร นะคะ แล้วก็ อันนี้เขาบอกว่าเป็นแบบ เทอร์โบคู่นะคะเป็นรุ่นแบบเทอร์โบคู่ก็ไม่รู้ยังไงอันนี้ นี่นะคะเป็นหม้อของเขา เดี๋ยวเรา จะใช้งานเลยนะคะเดี๋ยวเราล้างน้ำก่อน นิดนึงเนาะล้างน้ำเปล่าน้ำร้อนนะคะ รู้สึกว่าตรงหม้อนะคะเป็นแบบว่าเหมือนเคลือบเทฟลอนค่ะทุกคน คุณภาพวัสดุอุปกรณ์ถือว่าดีมากสมกับราคาทีเดียวค่ะ ก็ใส่ลงไป แล้วก็ เรียบร้อย ก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ค่ะ เครื่องแบบว่าสีสวยมากทุกคนมาดูว่าด้านหลัง ปลั๊กไฟนะคะมีช่องเก็บด้านหลังด้วยนะคะอย่างนี้ดีมากเลย ดึง ดีเนาะ ก็เดี๋ยวเสียบปลั๊กนะจ๊ะ มาแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องกันนะจ๊ะ ปีบนี่นะคะปุ่มเปิดปิดเครื่องอันนี้ด้านซ้ายก็จะมีปุ่มปรับอุณหภูมิมีปุ่มที่เราสามารถบันทึกไว้ว่าปุ่มเมนูที่เราไว้ทำแบบโปรด ที่เราใช้ทำบ่อยๆนะคะเราสามารถบันทึกได้นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอะไรนะคะ อันนี้ก็ตั้งเวลา อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะอันนี้ปุ่มเปิดปิดเครื่อง
เมนูแรกนะคะใช้ทำเฟรนช์ฟรายแช่แข็งค่ะ ต่อมาเป็นเมนูเฟรนช์ฟรายโฮมเมดนะคะ คือเฟรนช์ฟรายที่เรา หั่นเองจากมันฝรั่งนะคะ โดยที่ไม่แช่แข็งค่ะ ส่วนอันที่สามนะคะ เป็นเมนูปลานะคะ ไม่ว่าจะปลาเป็นชิ้นหรือว่าปลาทั้งตัวก็ได้นะคะ เมนูที่สี่นะคะ เป็นเมนูที่สำหรับใช้ทำน่องไก่ปีกไก่อกไก่นะคะ ส่วนเมนูสุดท้ายนะคะ เป็นเมนูที่สำหรับใช้ทำไก่ทั้งตัวนะคะ ซึ่งจุไก่ได้ทั้งตัวสูงสุดน้ำหนักหนึ่งกิโลแปดขีดนะคะ เกือบสองโลเนี่ย ถือว่าจุได้สุดๆเลยค่ะทุกคน
ก็เดี๋ยวเราเมนูแรกนะคะประเดิมหม้อใหม่นะคะเดี๋ยวเราจะมาลองทำเฟรนช์ฟรายนะคะชิปนั่นเอง โดยการใช้เมนูแรกนะคะสำหรับอาหารที่แช่แข็ง เดี๋ยวลองทำแค่ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะไม่รู้ว่าเพราะว่าไม่น่าจะกินเยอะแค่ครึ่งเดียวพอ
แต่หม้อนี้นะคะสามารถจุเฟรนช์ฟรายได้ถึงหนึ่งกิโลสี่ขีดนะคะทุกคน
ก็ใส่เฟรนช์ฟรายเข้าไปนะคะ แล้วก็ปิด อันนี้อยู่ที่โหมดแรกอยู่นะคะตัวนี้ หมุนไม้ถูกถูกโหมดนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ กดไป รู้สึกว่าเครื่องนะคะมันมันจะคำนวณให้อัตโนมัติค่ะ ก็เครื่องคำนวณให้เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะเวลาสิบห้านาทีนะคะ ทุกคนประมาณห้านาทีนะคะมันจะมีเสียงเตือนด้วยอ่ะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ว่าให้เราเอาออกมาเพื่อเขย่านะคะทุกคน มาดูกันค่ะ ก็ใส่กลับเข้าไป อุ๊ยทุกคนเจ๋งอ่ะ มีเสียงเตือนบอกให้เราเอาเอาออกมาเขย่าด้วยอ่ะ เหลืออีกห้านาทีกันนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่า หลังจากห้านาทีแล้วจะเป็นยังไง กลิ่นหอมออกมาเลย สี่สามสองหนึ่ง เนี่ยค่ะทุกคนพอสุกแล้วปั๊บมีเสียงเตือนนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน แตน สีเหลืองทองกำลังสวยเลยค่ะทุกคน มาดูกันว่ามันจะกรอบไหมหรือว่ายังไง เสียงกรอบนะคะทุกคน ไม่มีน้ำมันด้วย นี่นะคะเฟรนช์ฟรายของเราที่ได้นะคะสีสวยมากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะโรยเกลือนิดหน่อย นี่ ก็ขยับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในหม้อนะคะว่ามีน้ำมันออกมาไหมนะคะ ถอดตะแกรงออก นะคะจะเห็นว่าเป็นน้ำมัน ติดที่ก้นนะคะนิดหน่อย นะคะ นี่ ทอดเฟรนช์ฟรายไร้น้ำมันนะคะแล้วก็มีการสกัดเอาน้ำมันออกมาให้เราด้วยนะคะ ดีมากทุกคนดีงามใช้เวลาแค่สิบห้านาทีเองได้กินเฟรนช์ฟรายนะคะโดยไม่ต้องใช้น้ำมัน นี่นะคะเฟรนช์ฟรายของเราที่ได้นะคะร้อนๆกรอบๆเลยนะคะ นี่เดี๋ยวจะชิมให้ดูกันนะคะ กรอบค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ตากล้องชิมด้วย <laughs> กรอบค่ะ ง่ายๆ สิบห้านาทีเอง นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำเมนูต่อไปกันนะคะ จะย่างปลาแซลมอนนะคะทำเป็นอาหารค่ำนะคะ แล้วก็วันนี้จะมีเป็นย่างปลาแซลมอน กินกับเฟรนช์ฟรายแล้วก็สลัดนะคะ ไปดูเมนูต่อไปกันค่ะ ย่างปลาแซลมอนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาย่างปลาแซลมอนด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันกันต่อนะจ๊ะ ทำแค่สองชิ้นเพราะว่าอยู่กันแค่สองคนนะคะ แล้วเราก็จะถอดหม้อออกมา เอาปลาแซลมอนใส่เข้าไปข้างในนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคน เขาแนะนำว่าให้เอาหนังด้านหนังปลานะคะ ลงข้างล่างค่ะ มันจะได้กรอบ เราทำแค่สองชิ้นนะคะ แล้วก็ สไลด์เข้าไปนะคะ ทีนี้ตอนนี้เราเลือกเป็น เมนูปลาแล้ว นะคะ เราก็จะกดโอเค กดลงไป เครื่องมันจะคำนวณอุณหภูมินะคะ แล้วก็ เวลาให้เองอัตโนมัตินะคะ ดู ก็เราสามารถใช้เป็นแบบว่า ไม่อัตโนมัติก็ได้ คือแบบว่าแมนนวล คือแบบกดอุณหภูมิที่ต้องการเอง กำหนดเวลาเองก็ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า เลือกโปรแกรมอัตโนมัตินี้ปลาแซลมอนสองชิ้นนะคะ มันจะคำนวณให้เป็น กี่องศา อุณหภูมิเท่าไหร่กี่นาทีนะคะ มาดูกันค่ะ ระหว่างนี้กินเฟรนช์ฟรายเรา ก็เครื่องคำนวณให้นะคะ เป็นหนึ่งร้อยหกสิบองศานะคะ ยี่สิบนาที ยี่สิบถึงยี่สิบห้านาทีนะคะ มันคำนวณให้อัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลลัพธ์ที่ได้นะคะ จากที่เครื่องคำนวณให้อัตโนมัติเนี่ย เป็นยังไงบ้าง ปลาจะสุกหรือเปล่า หนังจะกรอบหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อีกประมาณสิบเจ็ดนาทีนะคะ มาดูกันอีกทีหนึ่งจ้า
ระหว่างรอปลาสุกนะจ๊ะ เราก็มาทำสลัดนะคะ ไว้กินคู่กับปลาแซลมอนแล้วก็เฟรนช์ฟรายนะคะ
ได้สลัดแล้ว แฟนทำสลัดนะคะ กินกับปลาแซลมอน ง่ายๆนะคะ สลัด ตอนนี้เหลืออีกประมาณห้านาทีนะคะ จะเสร็จ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือกับพริกไทยลงไปนิดหน่อยนะคะ โอเค แล้วก็ปิดเข้าไปเหมือนเดิม ใกล้ได้กินแล้ว ตอนนี้หิวข้าวมากจากทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ปลาแซลมอนนะคะ มาดูกันค่ะ ว่าเป็นอย่างไร ว้าว สีสวยมากทุกคน น่ากิน มาดูกันนะคะว่าเนื้อปลากับหนังปลาด้านล่างจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราเอาออกใส่จาน สีสวยมากค่ะ หนัง หนังด้านด้านล่างนะคะ กรอบเลยค่ะ เนื้อปลาแซลมอนสีสวยนะคะ หอมมาก หนังด้านล่างนะคะ กรอบนะคะ เดี๋ยวเอามาใส่จานกัน ชิ้นหนึ่งเสร็จแล้ว เสร็จแล้วอาหารค่ำง่ายๆของเราสองคนนะคะ อาหารค่ำของเรานะคะ วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ จากหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ก็คือปลาแซลมอนย่างนะคะ หรือว่าอบนั่นเอง แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะคะ กินง่ายๆนะคะ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเรามาหั่นแล้วก็ชิมดูนะคะ ว่าปลาแซลมอนจากหม้อทอดไร้น้ำมันเป็นอย่างไรบ้างนะคะนี่นะคะ สุกดีอ่ะ เนื้อฉ่ำน้ำนะคะ แบบว่าจุยซี่มาก หนังก็กรอบนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูใหม่ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันกันนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ